เจอกันอีกแล้ว
มุมที่น่าถ่ายรูปมากจริงๆค่ะคุณวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดงานช๊อปเพลินเดินชิล ตลาดประชารัฐต้องชมถนนคนเดินปากแพรก จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ
ดังๆครับให้กับการแสดงชุดพิธีเปิดงานของเราอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้โพสหัตถศิลป์นินการนะครับผมซึ่งการแสดงชุดนี้ครับ
ค่ะ
เป็นการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวครับถึงอัญมณีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นก็คือนิลนั่นเองครับโดยผ่านกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่การขุดเจาะการร่อนครับการเจียระไนจนมาเป็นผลผลิตภัณฑ์เครื่องประดับ
ตามที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ดำเนินโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่นภายใต้ชื่อตลาดต้องชมตามแนวนโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตสินค้าโอท็อปตลอดจนประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจ ดึงดูดและรองรับนักกระตุ้นเศรษฐกิจภายในระดับความร่วมมือจากจังหวัดกาญจนบุรี
ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเปิดงานแสดงสินค้า และจำหน่ายสินค้า ประชาสัมพันธ์ตลาดต้องชม ในชื่อของ ช๊อปเพลินเดินชิลณตลาดต้องชมณตลาดประชารัฐต้องชมถนนคนเดินปากปากแพรกแห่งนี้นะคะภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีในเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนและขอขอบแห่งนี้นะคะที่ร่วมใจกันบูรณาการ ความร่วม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับผมคันปากได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับพิธีเปิดงานของเราในวันนี้ครับกับงานช๊อปเพลินเดินชิลตลาดประชารัฐต้องชมถนนคนเดินปากแพรกนะครับโอ้โห
ยอดมากๆเลยยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
แต่สินค้าดีๆนำมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง
และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านประธานในพิธีค่ะนะคะมอบนะคะให้กับนายกเทศมนตรีนะคะเทศบาลเมืองกาญจนบุรีดรเบญจวรรณ เปรมประยูรค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะคะ
ได้ครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานนะครับผมเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพร่วมกันช่างกลางของเรานะครับโดยตราช่างนี้นะครับได้รับการรับรองครับโดยสำนักงานครับผมช่างวัดตวงจังหวัดกาญจนบุรีครับที่รับรองมาตรฐานว่าตราช่างนี้จะเที่ยงตรงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
และในนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการของเราในวันนี้ครับกับงานถนนคนเดินปากแพรกนั่นเองครับผมซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ครับผมเห็นบรรยากาศทั้งบริเวณด้านขวามือของผมครับผมมีลูกค้านะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมาเดินร่วมบรรยากาศภายในงานของเรานั่นเองครับผม
ใช่ค่ะเยอะแยะมากๆเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เชิญชวนนะคะกับทุกท่านเลยค่ะนะคะยังไงนะรีบเข้ามาถ่ายรูปนะเช็คอินเซลฟี่กันได้เลยอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะคะกับถนนคนเดินปากแพรกของเรานั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีของมาแจกเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้กับทุกๆท่านนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผมและแน่นอนว่าการเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ครับผมนอกจากกิจกรรมดีๆที่นำมามอบให้แล้ว
ค่ะ
เรานะครับยังมีของรางวัลมาแจกให้กับลูกค้าครับที่เดินผ่านไปผ่านมา
แฮชแท็กถนนคนเดินปากแพรก
เอาวันนี้มาเดินตลาดต้องชมค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นการเปิดนะคะเอ่อตลาดต้องชมนะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ ผู้ที่ผลิตเอ่อสินค้านะคะ เพื่อให้เอ่อถึงมือแก่ผู้บริโภคเองนะคะ เป็นการช่วยจากรัฐบาลนะคะ คือที่นี่จะมีทุกวันเสาร์และวันเสาร์เนาะทุกวันเสาร์ค่ะ ก็ท่านใดที่ว่างเว้นหรือว่าเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถที่จะมาเที่ยวงานนี้ได้เลยนะคะ ของอร่อยมากๆค่ะ